ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนทุ่งฝนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 367 480ครับเลขล่างก็ออก74เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนทุ่งฝนงวดที่ผ่านมากับเข่าได้พี่น้องเนื้อแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ นี่นะครับ โอ้ว่ามันแตก3ตัวบ่แม่น <laughs> ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งลูด4กับ3เน้นที่4มาอีเนาะ4เนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นเป็นเน้น4 5กับ4 6พี่น้องออก74เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วน36อะพี่น้อง ทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ กับทั้งใดอีกพ่อแต้มกับบ่รู้เนาะพี่น้องเพิ่นเอาเป็นเลขล่างไหมนะครับ36นี่ ครับหลักแสนหลักหมื่นนะพี่น้อง ครับ เอาทั้งใดโศกทั้งใดมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ วันพุธที่22 ครับลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝนนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง6 กับ 5นะครับ ครับ6 กับ 5เน้นที่6นะครับ62 63 64นะครับ52 53 54นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนี่ยพี่น้อง62 53นะครับ 462 453นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวบ่เน้นนะพี่น้องเด้อ ครับตัวที่บ่เน้นมักเข้าเก่าเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวที่บ่เน้น ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่22ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนทุ่งฝน บนล่างวิ่งรูด6กับ5เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เน้น6ก็จะมี62 63 64ได้อพี่น้องเด้อ ครับ52 53 54เนาะพี่น้องเนาะเลข3ตัวก็462 453นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งกันนะพี่น้องพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับวันพุธที่22ตุลาคม68ลาวเซียนทุ่งฝน บนล่าง6กับ5นะพี่น้องเนาะเน้นที่6ครับ62 63 64 52 53 54ครับเน้น62กับ53พี่น้อง ครับเลข3ตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณเซียนทุ่งฝนหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม